เกาหลีใต้แต่งตั้งโค้ชคนใหม่ในการเจอทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โปรไฟล์ของโค้ชคนนี้จะเป็นยังไงจะเก่งแค่ไหนติดตามได้เลยในคลิปนี้นะครับ
สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์โซล่า แรงบันดาลใจใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ทุกวัน
วันนี้มาจัดเต็มเรื่องของทีมชาติไทยกันหน่อยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมนะครับเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ในคัดบอลโลกโซนเอเชียสองแมตช์นะพี่ตามวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
มีนาคมไปเยือนก่อนแล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคมกลับมาเล่นในบ้าน
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าคู่แข่งของเราอยู่ท่ามกลางปัญหานะ
อืม ใช่
ตั้งแต่เอเชียนคัพเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นแชมป์
ครับ
ผลปรากฏว่าไปไม่ถึงฝันนะ
ใช่
ไอ้ไปไม่ถึงฝันยังไม่เท่าไหร่ ปรากฏว่ามีปัญหาในแคมป์การทะเลาะกันระหว่างนักเตะซีเนียร์
อ่า ซอนฮึงมิน
ซนฮึงมินกัปตันทีมกับอีคังอินเนี่ย
ใช่
แม้ว่าตอนนี้จะเคลียร์กันไปแล้ว ปรากฏว่าเอฟเฟกต์มันตามมาคือเฮดโค้ชอย่างเจอร์เกนคลินส์มันเนี่ย
อืม ครับ
ทางทีมสโมสรของเคลีกเนี่ยมีการโหวตกันใช่ไหม
อืม ว่ามันไม่มีอาคุณสมบัติเพียงพอ
คุณสมบัติ ใช่ครับในการคุมทีมเกาหลีใต้นะครับก็ถูกปลดออกไป
ครับผม ใช่
คำถามก็คือตั้งกุนซือคนใหม่เนี่ยที่จะมาเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยจะเป็นใครรายชื่อเนี่ยเยอะแยะมากมายนะตอนแรก
อืม แล้วคือเกาหลีใต้เนี่ยเขา ประกาศตอนแรกคือว่าจะแต่งตั้งเฮดโค้ชแบบมาคุมระยะยาวแต่ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแผนเพราะว่ายังหาไม่ทัน
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยจะใช้โค้ชมาขัดตาทัพสองเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทยก็มีรายชื่อออกมาทั้งฮองมิงโบ
ใช่ ครับ
ที่เป็นโค้ชในเคลีกนะพี่ตาม
ครับ
แต่คนที่มาร้อนแรงสุดคือปาร์คฮังซอ
ใช่ครับ
อดีตเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามแล้วก็เป็นสตาฟโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ของกูซิดิ้ง
ครับ
ในปี สองพันสอง ซึ่งปาร์คฮังซอเนี่ยกระแสคนเชียร์เยอะ
ใช่ครับ
สื่อมวลชนคนในวงการฟุตบอลเกาหลีเชียร์เยอะว่าถ้าเกิดอยากจะหาขัดตาทัพเนี่ยสองแมตช์เนี่ยปาร์คฮังซอพร้อมตอนแรกก็เหมือนว่าจะเป็นปาร์คฮังซอปาร์คฮังซอก็บอกว่าพร้อมเหมือนกัน
ครับ
แต่ปรากฏว่าสมาคมเกาหลีใต้คิดดูแล้วไปไปมาๆครับคุณผู้ชมไม่ใช่ปาร์คฮังซอนะครับคนที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้ชุดยูยี่สิบสาม
ใช่ครับคือต้องบอกว่ารายชื่อของโค้ชยูยี่สิบสามเนี่ยอย่างฮวานซุนฮง
อืม ครับผม
นะครับจากยูยี่สิบสามเนี่ย
อืม
คือจริงๆ choice นี้น่าสนใจตรงที่คือเมื่อเช้าเนี่ยถ้าเกิดติดตามข่าวต่างประเทศของฝั่งเกาหลีเนี่ยสื่อเกาหลีเองไปฟันธงปาร์คฮังซอนะ
อ่า ใช่
เพราะเขามองว่าปาร์คฮังซอเนี่ยว่างงาน
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่เขาทำงานกับทีมชาติเวียดนามและเจอทีมชาติไทย
อ่า
ค่อนข้างบ่อยเนี่ย
ครับผม
ตรงนี้อาจจะมีโอกาสสูงแม้กระทั่งสื่อเกาหลีใต้ก็ไปฟันธงผิดนะ
หน้าแหกกันหมดเลย
คือเขาบอกว่าคือมันเหลือสองชื่อสุดท้ายแหละแต่ว่าเขาเขาคงมองว่าคงไม่เอาโค้ชยูยี่สิบสามมาคุมทีมเพราะว่าเดี๋ยวยูยี่สิบสามเนี่ยก็จะมีการเตรียมทีม
อ่า อ่าใช่
ชิงแชมป์เอเชีย
ช่วงเดือนเมษา
เพื่อตั๋วโอลิมปิกก็สำคัญเหมือนกัน
อ่า
นะครับแล้ว
ดูแล้วเนี่ยการแต่งตั้งวันซุงฮงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ทีมชาติเกาหลีใต้ในการเจอกับไทยในคัดบอลโลกเนี่ยอาจจะมีนักเตะจากชุดยูยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ด้วย
อ่า ก็อาจเป็น
เออ
choice ที่น่าสนใจแต่ผมก็ยังมองว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงดีกรีของโค้ชคนนี้
เป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่า ทำ ยู ยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จนะ
อ่า
ก็อย่างเช่นเอเชียนเกมครั้งล่าสุดมันหมาดเลย
อ่าใช่
เป็นแชมป์เหรียญทอง
ครับผม
นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับเอาชนะ
อ่า
ทีมชาติญี่ปุ่นได้
ใช่
นะครับแล้วก็จริงๆเขาเคยคุมทีมเจอกับทีมชาติไทยด้วยนะครับก็เอาชนะได้อยู่แล้ว
อืม ถูกต้องแล้วก็ผ่านประสบการณ์ในสโมสรชั้นนำ
นะครับ ครับ
ในเคลีกเกาหลีใต้มาเพียบนะ เอฟ ซี โซโปฮังสติลเลอร์แล้วก็เขาเป็นตำนานทีมชาติเกาหลีใต้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าให้เปรียบเทียบไทยก็คืออารมณ์โค้ชซิโก้โค้ชแบร์แหละ
ครับ ใช่ ครับ
สำหรับโค้ชคนนี้นะของเกาหลีเขาอะ
คือ ดีกรีก็คือประสบความสำเร็จในการทำทีมใน
เคลีก
เคลีก
อ่า
กับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสามก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำงานต่อเนื่องมากับสมาคมกีฬาฟุตบอลของเขาแหละนะครับก็
ครับ ใช่ อืม
เป็นสองเกมที่เขาอาจจะมองว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องไปรีบร้อนอะไร
อ่า
นะครับก็เลยใช้คนจากในสมาคมนี่แหละที่ทำงานกับทีมชาติ
อืม
ยู ยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็จริงๆเขามีแผนระยะยาวนะสมาคมเกาหลีใต้
ครับ
เขายังคงต้องการที่จะหาเฮดโค้ชคนใหม่
ที่มีโปรไฟล์ระดับ
ที่มีโปรไฟล์ดี
ท็อป
แล้วก็คือเป้าหมายเขาต้องขยับไปอะนะครับคือโอเคเขาเป็นท็อปเอเชียอยู่แล้วก็
ใช่ อืม
แน่นอนว่าเขาคงอยากไปในฟุตบอลโลกรอบที่มันลึกกว่านี้
ใช่
นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าโค้ชคนนี้ฝีมือจะเป็นยังไงแต่ที่แน่เนี่ยอิชิอิแล้วก็ทีมชาติไทยเรารู้อยู่แล้วว่าโค้ชเกาหลีใต้คนใหม่เป็นใคร
ครับ ครับ
คราวนี้ก็ต้องไปศึกษา
ใช่
และสเกลว่าเขาคุมทีมแบบไหนแท็กติกที่มาจะเป็นยังไงนอกเหนือจากสเกล
ครับ
ฟอร์มนักเตะเกาหลีใต้แล้วก็ต้องมาสเกลโค้ชเกาหลีใต้ด้วยเพราะว่าการที่เรารู้ข้อมูลคู่ต่อสู้ให้ดีที่สุดเนี่ย
ใช่ ครับ
มันส่งผลดีนะครับซึ่งอิชิทำงานหนักอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ครับ
ก็รอติดตามก็ รอดูเลยดีกว่าน่าสนใจนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นรองแหละแต่เมื่อเกาหลีใต้ความพร้อมเขายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์โค้ชก็ยังไม่ให้โค้ชที่มาแบบเต็มๆด้วย
ใช่ คือ คือตอนนี้คือถ้าจะบอกว่าให้เราไปมีแต้มกับเกาหลีใต้เนี่ยมันก็มีโอกาส จะหนึ่งแต้มหรือยังก็ว่าไปเนี่ยคือสองเกมนะ
อ่า ครับ อ่า
พูดถึงสองเกมเนี่ยหมายความว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังมีปัญหาพอดี
ใช่
คืออย่างในเอเชียนคัพเราก็ยังเห็นว่าทีม ในเอเชียนคัพเนี่ยผมยังมองว่าทีมที่เป็นรองบอลเนี่ย
อ่า
ก็ทำแสบกับทีมที่มีไพ่แต้มต่อเหนือกว่าได้
มาเลยังเสมอได้เลยถึงแม้ไม่รู้ว่านั้นเกาหลีจะเต็มที่ไม่รู้เปล่าแต่คือมาเลยังเสมอเกาหลีใต้ได้
ใช่ ครับ ใช่
ในฟุตบอลระดับเอเชียนคัพอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มีความคาดหวังแต่เราต้องเตรียมตัวของเราให้ดี
ครับ ดีที่สุด
อิชิต้องคัดสรรผู้เล่นดีที่สุดลงไปเล่น
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอเชียนคัพเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนให้อิชิหลายๆอย่าง
ครับ
ทั้งเรื่องของแท็กติกวิธีการหวังว่าในคัดบอลโลกจะดีขึ้นก็ยังมีเวลาเตรียมทีมอีก
ไม่ถึงเดือนแล้ว
เพราะว่ามันจะเตะเกมแรกยี่สิบเอ็ดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมาเข้าแคมป์ก่อนประมาณ
ใช่ครับ
สามสี่ วันใช่ไหมล่ะจบไทยลีกเข้าแคมป์ก็โหเหลือประมาณยี่สิบวันเองอะ
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าอิชิอิเนี่ยเขาเดินทางทุกวันจริงๆ
ครับ
นะครับคือน่าจะเป็นโค้ช คนแรกไหม
คนแรกนะไม่ค่อยเห็นขนาดเนี้ย
ไปบอลถ้วย
บอลลีก
บอลลีกสองวัน
และไทยลีกสองด้วย
เราไม่จำกัดที่เฉพาะกรุงเทพปริมณฑล
ถูกต้องไปเหนืออีสาน
นะครับ เดินสาย
กลางไว้มาหมดอะ
ไปหมด
เพราะฉะนั้นนี่ตื่นเต้นนะสำหรับรายชื่อ ที่จะเรียกมาในเกมเจอเกาหลีใต้เพราะว่า
ครับ ใช่
บางคนที่อยู่ในชุดเอเชียนคัพกลับไปสโมสรก็ไม่ค่อยได้เล่นก็มีเยอะ
ครับ แล้วก็เอเชียนคัพที่ผ่านมาเราเห็นว่าเราอาจจะมี สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ดีแต่ผู้เล่นที่
อ่า
สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ยังเป็นปัญหาอยู่
ยังเป็นปัญหาของอิชิอยู่
ใช่
นะครับ
แล้วก็ตัวต่างประเทศสุภโชคอันน่าจะมาแหละสุพนัทกับเอกนิษฐ์ที่โอกาสลงสนาม
ครับ น้อย
ไม่เยอะ
ครับ
จะได้มาหรือเปล่า
ก็ต้องดูโจทย์ของอิชิด้วย
โจนาธานเข็มดีจะติดหรือเปล่า
เขาตบชื่อแผ่นหลังแล้วนะ
เออ
ไม่รู้ว่าอิชิมองยังไงด้วยตรงนี้นะครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับย้ำอีกครั้งคัดบอลโลกโซนเอเชียนะครับทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้สองแมตช์นะครับยี่สิบเอ็ดมีนาคมไปเยือนก่อนที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมและกลับมาเล่นที่ราชมังในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมเป็นสองเกมสำคัญถ้ามีอย่างน้อยสักหนึ่งแต้มเนี่ย
ครับ
โอกาสเข้ารอบยังมี
แล้วก็ไป
ในการไปเจอจีนแล้วก็สิงคโปร์ถ้าเราชนะพวกเขาได้
ใช่ครับ คือขอมีแต้มกับเกาหลี
อืม
นะครับ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ อ่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้
และอีกอย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนโค้ชกันทั้งหมดแต่
ทั้งทุกทีม
แต่ไทยเราดีกว่าตรงที่เราเปลี่ยนก่อนแล้วเรามีทัวร์นาเมนต์ให้ลองแล้ว
ใช่ครับ
แต่ทั้งจีนก็เพิ่งเปลี่ยน
จีน สิงคโปร์เปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยนเกาหลีใต้ก็เนี่ยหาตาทัพอีก
นะครับเกาหลีใต้ ใช่
เออเพราะฉะนั้นพูดถึงความพร้อมทีมชาติไทยก็ดีสุดละ
ครับ
เออก็รอติดตามนะครับคลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับ เค แบงค์ ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์นะทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองนะครับทาง เค แบงค์ ได้รวบรวมไว้ด้วยสารานุกรมอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เค Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าครับ แรงบันดาลใจใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับ สำหรับ Solar Group Cross หนึ่งสองห้า ราคา สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ซื้อวันนี้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมมีโปรโมชั่นนะครับ รับของแถมฟรีมูลค่าสูงสุดกว่า สามพัน บาทด้วยกันนะครับ ฟรีหมวกกันน็อกโซล่ามูลค่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โซล่าขีดโมโต ดอท คอม นะครับ
คลิปนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมถึงเปิดพื้นที่ให้คุณผู้ชมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เกี่ยวกับเรื่องราวของเกาหลีใต้และก็ทีมชาติไทยนะครับวันนี้เราสองคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ